เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ ผมชื่อน้องบ่าวนะครับ สุขแสงพุทธ ชื่อจริงชื่อทิวากรจุมจีตนะครับ ปีนี้อายุ 36 ปีนะครับ ก็ เอาง่ายๆเลยนะชีวิตหลังกินเนื้อสัตว์ตอนนี้รู้สึกอากาศดี หายใจเต็มปอดมากเลย <laughs> อยู่ในหมู่มิตรดีอาหารสมบูรณ์มากกินไม่หมดสักวันนึง <laughs> และล่าสุดที่ได้มาได้ร่วมรายการนี้เนาะก็ได้หลอมรวมพลังกับพี่น้อง และเมื่อกี้เปิดกับความว่ากรรมว่าความไม่เบียดเบียนทำให้ผมเจอสิ่งใหม่ด้วยเหตุนี้แหละว่า ใจของชนเหล่าใดยินดีแล้วในความไม่เบียดเบียนทั้งกลางวันและกลางคืน ชนเหล่านั้นชื่อว่าสาวกของพระโคดม อันนี้ก็สิ่งใหม่จากที่เมื่อกี้นี่แหละเอายกส่วนหนึ่งอีกหลายส่วนเยอะมาก ทีนี้จะเล่าประวัติเบื้องต้นว่าผมเนี่ยที่ได้เจออาจารย์เนี่ยเนื่องจากว่าทุกข์ใจ ทุกข์ใจจริงๆชีวิตมันไม่อิสระยุ่งยากการใช้ชีวิตมันเมื่อยมันเหนื่อยเหนื่อยแบบทุกข์นะไม่ใช่เหนื่อยแบบไม่ทุกข์นะมันต้องไปทำมาหากินค้าขายหลังจากที่เราเรียนจบมาแล้ว ผมเนี่ยมีหลายอาชีพ เป็นครูสอนพิเศษ เป็นครูสอนโรงเรียนรัฐบาล เป็นคนขายพิซซ่า เป็นพ่อค้าขายพิซซ่าด้วยนะ <laughs> ก็รู้สึกว่าชีวิตเราทำไมมันไม่รู้ว่าเวลาเจอคนไม่เข้าใจ เวลาเจอสุขภาพมันเจ็บป่วยเนี่ยทำไมเราหาวิธีแก้ไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงดีแก้ไปก็ต้องไปหาหมอร้านยา ต้องหาเงินหาทองมาเยอะๆนะ ต้องเก็บไว้ แต่ว่าเราส่วนตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยเก็บเงินเก็บทองเป็นส่วนตัว จะมีส่วนกลาง อันนี้เล่าองค์ประกอบคร่าวๆ เมื่อกี้ร้อนก็ใช้เนี่ยสเปรย์ย่านางฉีด สมัยก่อนร้อนทำไงไม่รู้ หาน้ำดื่มเย็น น้ำเย็นดื่มเนาะ มีน้ำสมุนไพรปรับสมดุลในการที่จะปรับสมดุลให้ตัวเองสบายเท่าที่เป็นไปได้ ที่สำคัญก็มีองค์ประกอบที่จะได้มารวมพลังกับหมู่มิตรดีกับพระโพธิสัตว์ ที่ท่านพาสิ่งที่ให้เราได้ชัด ว่าชีวิตหนึ่งวันมี 24 ชั่วโมงเท่ากัน อะไรจะเป็นประโยชน์สุขต่อเราต่อโลก อันนี้คือองค์ประกอบรวมๆนะครับ ทีนี้จะเล่าย้อนกลับไปนิดนึงว่าผมเจอแพทย์วิธรรมปี 2556 วันเกิดตรงวันเกิดพอดี ซึ่งที่ได้เจอเนี่ยผมรู้แล้วสาเหตุเพราะอะไร เพราะก่อนหน้านี้ผมลดละการเบียดเบียน ผมไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่ ผมลดละการกินไก่และเป็ดสัตว์ปีก เพราะว่ามันเป็นไข้หวัดนก ผมกลัวว่าจะคันจะอะไร อันนี้แค่กลัวมันจะคันจะไม่สบายนี่ผมก็เลิกกินแล้วนะ <laughs> แต่มันผมมีติดอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกัน เนื้อหมู เนื้อปลานี่ พอมาเจอปี56อาจารย์เขาเปิดชีวิตร่ำให้ แปลกใจทำไมคนที่นี่เขามาอยู่กันเป็นหมู่มาดูแลสุขภาพ แล้วก็กินอาหารไม่มีเนื้อสัตว์ ไอ้ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะฟังทำไป แต่รู้เลยว่าวันที่3ที่4เขาฝึกลมปราณกินอาหารแบบนี้มา มันได้ไปถ่ายท้องมันโล่งเบาสบายไอ้นั้นที่เจอว่ามันโล่งเบาสบายนอกจากธรรมะกับการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของพี่น้องที่มารวมพลังกันที่จะทำจัดค่ายสุขภาพปี56เราก็ประสบว่าใจกายเราโล่งขึ้นนะแต่เหตุที่เล่าให้ฟังว่ากลัวพ่อจะป่วยมากขึ้นทำยังไงว่าให้พ่อไม่ป่วยมากขึ้นเดี๋ยวพ่อจะเป็นไตพอดีพ่อผมเป็นเบาหวานเป็นขาเบาหวานเนี่ยผมมาจากความทุกข์นะผมรู้สึกทุกข์เวลาใครช่วยอยากจะช่วยใครทำอะไรเนี่ยเขาไม่ให้ทำเนี่ยผมรู้สึกน้อยใจนะ <laughs> แล้วมันออกยังไงมันน้อยใจใจที่มันทุกข์อยู่เนี่ยไม่รู้ทำยังไงนะ ก็เลยได้มาเจอปี56หลังจากปี56ก็ติดตามเลยก็พยายามนะอาจารย์พูดถึงเรื่องการทำบุญได้บาป5ประการอาชีพของชาวพุทธที่ไม่ควรทำที่ชาวพุทธไม่ควรทำน่ะที่ทางพี่โอริมสวนฝันได้พูดว่า เขาเรียกว่าวณิชสูตรหรือว่ามิจฉาวณิชชา5ที่ทำแล้วมันจะเป็นบาปมากเลยต่างๆซึ่งเราก็ไม่มีข้อมูลมาก่อนเลย ก็ได้เห็นลงที่ตัวเองได้เชื่อมั่นว่าการที่เราลดละการเบียดเบียนนำความผาสุกมาให้เป็นลำดับมันก็ทำให้เราได้มาเจอกับข้อมูลอื่นที่เราจะไปพิสูจน์ ทีนี้เราก็ไล่พิสูจน์เลยว่าอะไรที่เราลดละได้ก็ตั้งจิตเลยนะเราพยายามลดละไปเป็นลำดับ จนปี58ผมลดละเนื้อสัตว์และปริตปัสสักปริสักพันสักสัตว์ได้ทุกชนิดก็เป็นองค์ประกอบที่เราทำได้เราก็ได้พบสิ่งที่มีค่าของเราคือผมประทับใจว่าเหตุแห่งวิมุตติ5ประการ ผมเจอที่นี่แหละผมก็เจอทั้งที่ทะเลธรรมด้วยนะแล้วพอหลังจากที่ผมเจอทะเลธรรมพอดีผมได้เจอ ชุมชนชาวอโศกมีเจอที่เดียวกันเลยผมได้รู้ว่าผู้นำของชาวอโศกคือพ่อครูสมณะโพธิรักษ์นะครับท่านพาผู้คนมาเป็นแบบนี้แหละเหมือนที่อาจารย์พาทำเลยมาอยู่แบบเรียบง่ายพึ่งตนเกื้อกูลกันและกันไอ้แต่ก่อนเรายุ่งยากนะเราก็ไม่ชอบอยู่แล้วนะนี่ก็คือพ่อครูสมณะโพธิรักษ์นะครับที่ท่านเป็นผู้นำชาวอโศกพาชีวิตออกมาจากโลกียะที่หลงโศกเสพสุขลวงเสพที่มันจะได้ดั่งใจสุขใจดังนั้นอิสระที่แท้จริงชีวิตที่ผมแสวงหาคือสิ่งนี้เลยเมื่อจิตของเราอิสระจากความโลภโกรธหลงด้วยปัญญาที่เราจะได้ฟังจากท่านจากหมู่มิตรดีจากครูบาอาจารย์พ่อครูพ่อหลวงและหมู่มิตรดีที่เติมเต็มพิสูจน์ไปด้วยกันทำให้รู้ว่าแต่ก่อนเราก็เป็นมาเหมือนกันนะเราเลยไม่รู้จะแก้ยังไงมันมืดไปหมดเลยนะแต่พอมาปฏิบัติด้วยกันเอ้ยใช่ใช่ใช่เอ้ยคนนี้ก็เป็นแบบนี้มาก็ยิ่งเชื่อมั่นว่าไอ้สิ่งที่เราทำเรายิ่งมั่นใจเลยว่าไอ้ที่เราทำนี่เราผาสุกในใจเราทั้งร่างกายเองข้อเบาเนื้อเบาตัวขึ้นจิตวิญญาณที่ได้ปัญญาธรรมะจากเอตแห่งวิมุตติ5ผมก็ไปเลยนะมีงานพุทธาปลุกเสกเมื่อไหร่ไปอโศกเลยตอนนั้นปี57 58 59ไล่มานะแต่บางปีเขาไม่มีเพราะว่ามีองค์ประกอบอะไรต่างๆก็ว่ากันไปแต่สิ่งที่เราใฝ่หาเราได้พบแล้วเราพบผู้ที่จะนำพาชีวิตออกจากความทุกข์แล้วเจออาจารย์ครั้งแรกคนนี้แหละครูของเราคนนี้แหละองค์ประกอบนี้แหละครั้งที่สองผมยิ่งไปเจออีกปกติทำงานก็ทุกข์ใจไม่ชอบใจนะใครทำอะไรไม่ได้ดังใจเรานะเราก็ไม่ชอบใจนะแต่ไปเจออาจารย์หมอเขียวพาพี่น้องอภัยธรรมกัน ก็สรุปกายสรุปใจกันนะอุ้ยชอบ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 ตามเลยทีนี้ ก็ทำให้เรารู้ว่าประทูแห่งอริยธรรมประทูแห่งอริยปัญญาคือการลดละการเบียดเบียน และการเนื้อสัตว์นี่แหละมันทุกข์มากเลยนะผมชอบใจในปุญญาภิสันทสูตรห่วงบุญห่วงกุศล8ประการหนึ่งในประการนั้นคือประการที่4ท่านกล่าวว่าปาณาติบาตชื่อว่า ปาณาติบาตชื่อว่าการให้ความไม่มีภัยไม่มีเวรไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณไม่ได้เมื่อเราได้ให้ความไม่มีภัยไม่มีเวรความไม่เบียดเบียนหาประมาณไม่ได้แล้วเราจะมีส่วนแห่งความไม่มีภัยไม่มีเวรไม่เบียดเบียนนั้นแหละนั่นคือผลและอานิสงส์แต่สิ่งที่เราติดอยู่นี่ผมรู้เลยแต่ก่อนผมไม่รู้จักกิเลสนะ พอมาเจออาจารย์เนี่ยรู้เลยว่าเหตุของทุกข์คือกิเลสนะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่เราทำผ่านมานี่เราไม่รู้เหมือนกันนะข้อมูลมันไม่มี แต่พอได้มาฟังธรรมจากพ่อครูพ่อหลวงอาจารย์หมอเขียวแม้แต่ธรรมของพ่อหลวงนะผมก็ชอบใจนะเจอจาก Boonniyom นี่แหละขาดทุนคือกำไรอะไรวะขาดทุนคือกำไรเราไม่เคยได้ยินน่ะก็มาเจอที่นี่แหละมาเจอจากช่อง Boonniyom แล้วมันทำยังไงขาดทุนคือกำไร ให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ให้แล้วคิดที่จะไม่เอาอะไรจากใครให้ไม่ได้นะมันทำยังไงไอ้เราก็จะเอาขอบคุณเราสักหน่อยก็ได้ <laughs> เวลาให้ใครเนี่ยหรือเราอยากจะช่วยเขานะเขาไม่ให้ช่วยเรารู้สึกน้อยใจเลยเพราะตอนนั้นเราออกไม่เป็นนะ แต่เรามาเจอฟังธรรมได้มาเจอพระไตรปิฎกที่อาจารย์เอามาอธิบายได้เข้าใจง่ายอ่ะยิ่งเดี๋ยวนี้มีบททบทวนธรรม165กรัตอ่านเท่าไหร่อ่านเมื่อไรทุกเมื่อไรมันดับทุกข์ได้อ่ะ มีไหมที่อื่นไม่มีเราไม่เคยเจอนะแต่พอเรามาเจอยิ่งชัดว่า สิ่งที่แต่ละชีวิตต้องใฝ่หาสิ่งที่ชีวิตควรมีควรได้คือสภาพเหล่านี้แหละแต่ใครจะได้นั้นแหละ ที่จะปฏิบัติ ควบคู่กันไป ที่จะปฏิบัติให้มันเหนียวแน่นมั่นคงในชีวิตก็คือการที่ได้มาเจอและปฏิบัติกันไปและเติมเต็มพลังเติมเต็มทำให้ผมเชื่อมั่นว่า มิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีจะเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการพ้นทุกข์ได้เพราะเราได้เปรียบเทียบไงว่าแต่ก่อนเราก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้ว่าการกินเนื้อสัตว์อยู่นี่มันยังเบียดเบียนอยู่อะเราไม่ฆ่าเขาแล้วนะแต่เราก็กินอยู่แต่พอเราได้มาเจออาจารย์เจอพ่อครูพ่อหลวงเจอหมู่มิตรดีเฮ้ยปฏิบัติแบบนี้เหมือนกันเลยนะเจออะไรมีปัญญาเราทำมามากกว่านั้นเอ๊ะที่เราทุกข์นี่เพราะเราไม่อยากได้ใช่ไหมไอ้สภาพร่างกายไม่ดีเนี่ย ไอ้สภาพเหตุการณ์ที่มันไม่ตรงใจเราเหมือนจะดีนะแต่มันทุกข์อยู่นะอ๋อนั่นคือกิเลสเหรออ๋อกิเลสอันทุกข์ทำให้เราทุกข์ใช่ไหม พอเราได้มาฟังได้ปฏิบัติเพิ่มศีลขึ้นไปก็ทำให้เรามีปัญญาเหมือนที่พี่แบงค์บอกว่าศีลมีในบุคคลใดปัญญามีในบุคคลนั้นปัญญามีในบุคคลใดศีลมีในบุคคลนั้นเมื่อเราตั้งมั่นแล้วในปัญญาและศีลเมื่อเราเจอเหตุการณ์อะไรเราจะไปดับทุกข์ได้มีปัญญามีข้อมูลน่ะแล้วเราจะปรับสมดุลร้อนเย็นก็ตามในการประมาณกิจกรรมการงานให้พอเหมาะยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นก็ตามแต่ชีวิตมันต้องพลาด ดังนั้นผมก็เลยเข้าใจว่าในองค์ประกอบที่การที่ชีวิตเราจะได้พบกับความผาสุกคือประตูแห่งอริยธรรมคือลดละการกินเนื้อสัตว์มาเป็นลำดับคือลดละการเบียดเบียนชีวิตที่มันทุกข์มากปาณาติบาตคือมันตกจากปัญญาเลยนะ เขาตายนะเขาโดนเขาถูกทำร้ายไอ้ทำบุญได้บาป5ประการน่ะถูกจับมาถูกผูกมาถูกจะฆ่าฆ่าแล้วเอาไปให้ภิกษุกินภิกษุยินดีในเนื้อสัตว์เอ้าเราร่วมบาปกับภิกษุด้วยนะ ทำมานะผมนะทำมาไปวัดชอบทำบุญเคยไปทำบุญนะเราคิดว่าทำบุญมาจะได้วิบากดีที่ไหนเราไปร่วมบาปกับเขาด้วยอ่ะนั่นคือความไม่รู้ แต่พอเรารู้เราก็พ้นมาจากภัยอันนั้นน่ะไอ้นี่แหละมันคือความผาสุกที่เราเป็นเหตุแห่งความไม่เบียดเบียนเหตุแห่งความที่เราลดละกิเลสของเรานี่แหละที่เราไม่รู้ทำให้เรามีข้อมูลมากขึ้นเออใช่ใช่ใช่พี่น้องก็มาพูดเหมือนกันเลยนะ300-400-500 คนบางทีค่ายพระไตรปิฎกเนาะเอออย่างนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ยิ่งมั่นใจใหญ่เลย ถ้ายิ่งปฏิบัติภาคเพียรต่อไปในส่วนอื่นมากกว่าเนื้อสัตว์อีกรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็เป็นประตูที่เราจะเปิดไปสู่ความผาสุกยิ่งขึ้นอธิศีลยิ่งขึ้นแต่ไม่มีปัญญายิ่งขึ้นมีสุขภาพสุขภาพก็เป็นองค์ประกอบที่เราได้เรียนรู้ว่าเรามีทุกข์ใจอะไรอยู่บ้างเกี่ยวกับสุขภาพเรามีทุกข์ใจอะไรอยู่บ้างเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิตเราทำให้เราต้องเราจะดับทุกข์ยังไง แต่องค์ประกอบที่เรามาพบเนี่ยเราเชื่อมั่นแล้วว่าองค์ประกอบที่ผู้ที่ปฏิบัติศีลคือหมู่มิตรดีนี่แหละร่วมกันปฏิบัติศีลมันทำให้เรามีข้อมูลเพิ่มขึ้นว่าไอ้ตัวอยากที่ผิดศีลอยากได้สมใจสุขใจมันเป็นสุขลวงนั่นไอ้นั่นแหละทุกข์ แต่การล้างความอยากล้างความอยากได้ความกลัวเนี่ยมันทุกข์แต่ความกล้าอันนี้ก็ได้ข้อใหม่ด้วยนะที่อาจารย์พาดับทุกข์ฉับพลันเลยนะความกล้า8ประการแต่ก่อนไม่มีข้อมูลนี้ไม่มีแต่พอเราปฏิบัติศีลเรามีข้อมูลนี้เลยนะมันกลัวและกล้ารับสิ่งนั้นไปเลยมันก็เบาใจเบากายและมันก็เป็นความผาสุกเหนี่ยวนำให้คนอื่นคิดตามเป็นตามอันนี้แหละข้อมูลที่จะพาชีวิตเราและคนอื่นพ้นทุกข์ได้มันน่าประทับใจนะชีวิตที่พ้นทุกข์ได้มาเป็นลำดับยิ่งเดี๋ยวนี้นะยิ่งมีข้อมูลสื่อสารโซเชียลอะไรต่างๆเราก็ได้เห็นว่าชีวิตที่ปฏิบัติลดละการเบียดเบียนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเลยถ้าที่ผมเก็บข้อมูลคือคนที่เข้ามาร่วมรวมกับหมู่มิตรดีได้เขาลดละการเบียดเบียนการกินเนื้อสัตว์มาเนี่ยลองสัมภาษณ์ดูนะส่วนใหญ่จะลดละกันมาเป็นลำดับลำดับที่เหลือคือทำให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเขาก็จะพบปัญญาพบความผาสุกพ้นความกลัวกังวลหวั่นไหวมาเป็นลำดับลำดับนะครับมีพระไตรปิฎกหลายเล่มเลยที่อาจารย์มาอธิบายทำให้ผมชัดว่าชีวิต ที่ชัดในเรื่องกรรม แต่จะชัดได้ก็ต้องปฏิบัติศีลจนมีปัญญาจะไม่โทษใครจนเข้าใจว่าโอ้สิ่งที่เราทำมาสิ่งที่เราได้รับมันคือจากอดีตและปัจจุบันสังเคราะห์กันแม้พระพุทธเจ้าผู้ไม่โทษใครท่านก็ต้องพลาดมาก่อนท่านทำไม่ดีมาก่อนท่านก็ปฏิบัติศีลมาเป็นลำดับเหมือนอาจารย์พาพวกเราปฏิบัติมาเป็นลำดับแล้วก็เชื่อมั่นในญาณที่เรารู้ว่าถ้าผิดให้สำนึกผิดนะผิดรีบแค่ญาณเจ็ดโสดาบันแล้วก็เชื่อมั่นในธรรมวินัยว่าปฏิบัติแบบนี้แหละที่จะพาให้เราพ้นทุกข์ได้ไปเป็นลำดับแล้วเราก็ใช้ตัว กล้าที่จะทำต่อกล้าที่จะทำความดีต่อกล้าที่จะละสิ่งไม่ดีต่อแล้วก็ทำกิจตนกิจท่านทำประโยชน์ท่านไปด้วยทำประโยชน์อะไรก็ทำไปมันก็จะเป็นกุศลให้เราได้อาศัย ข้อองค์ประกอบทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมรู้สึกว่ามันเพียบพร้อม ที่มาจากการลดละกินเนื้อสัตว์การกินเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นี่แหละเป็นประตูเลยประตูที่จะก้าวสู่อริยธรรม อริยสาวกอริยปัญญามาจากอริยศีลไปเป็นลำดับลำดับ ก็ทำให้รู้สึกว่า สิ่งที่อาจารย์ปาทำกับองค์ประกอบที่ได้ประสบก็คิดว่าไม่เชื่อมั่นก็เรียกว่าไม่หวั่นไหวไม่ว่ามันจะเป็นอะไรเกิดขึ้นไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็ไม่หวั่นไหวได้ที่เหลือคือทำให้ตั้งมั่นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับจริงๆผมก็เลยปัจจุบันนี้ยิ่งมั่นใจเลยนะว่าชีวิตของพี่น้องแต่ละท่าน มีความสำคัญต่อการพ้นทุกข์ของเราและทุกคน ดังนั้นก็ต้องขอบคุณพี่น้องด้วยใจนี่แหละไม่มีอะไรมากกว่าสิ่งนี้ที่จะมาเติมเต็มพลังศีลและปัญญาที่ตั้งมั่นในการไม่เบียดเบียนในอริยศีลอริยปัญญาตั้งมั่นเป็นอริยสมาธิของแต่ละท่านแต่ละท่านที่จะร้อยรวมกันไปเป็นลำดับต่อไปก็คิดว่าในเบื้องต้นในช่วงนี้ก็จะแลกเปลี่ยนไว้ประมาณเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณน้องบ่าวนะครับที่มาแบ่งปันประสบการณ์นะครับแล้วก็ได้นำพระไตรปิฎกนะครับเนื้อหาในพระไตรปิฎกได้มาแบ่งปันกันนะครับพี่เอมครับ
โมทนานะคะ
น้องบ่าวได้พูดถึงประเด็นหนึ่งนะครับว่านี่แหละวันนี้เราเป็น6ท่านนะครับซึ่งผมนึกถึงคำสอนหนึ่งของพระพุทธเจ้าเช่นกันครับที่ท่านตรัสว่าสัจจะมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับสัจจะมีเพียงหนึ่งเดียวเนี่ยเมื่อเราทำดีมันก็แล้วก็ทางที่ไปเนี่ยผลที่ไปเนี่ยที่เกิดขึ้นมีแค่2ทางเท่านั้นแหละไม่เจริญก็เสื่อม
อือฮึ
นะครับแล้วจากวันนี้ที่ได้ฟังเรื่องราวจากทั้ง4ท่านรวมทั้งผมแล้วก็พี่เอมเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าการลดละเลิกการกินเนื้อสัตว์เนี่ยครับมันพาไปในทิศทางที่เจริญว่าเสื่อมล่ะ นะครับวันนี้เนี่ยจากประสบการณ์เนี่ยผมคิดว่าพี่น้องทุกท่านที่กำลังชมอยู่ตอนนี้หรือว่าอาจจะชมย้อนหลังหลังจากนี้นะครับก็จะ น่าจะมีความคิดเห็นเหมือนกับผมนะครับว่า มันพาไปในทางเจริญนะครับเจริญทั้งในมิติของสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับแล้วก็มิติของเศรษฐกิจด้วยถ้าเราได้ฟังมาจากพี่น้องท่านอื่นๆในสัปดาห์อื่นๆนะครับพี่เอ็มวันนี้ผมก็ได้เห็นถึงส่วนนี้นะครับวันนี้เนี่ย ในช่วงแรกครับพี่เอ็มครับ
ค่ะก็อย่างที่เมื่อสักครู่ที่น้องบ่าวบอกมันเห็นได้ชัดนะคะว่าการที่เราเพิ่มอธิศีลข้อที่1แหละการลดละเลิกการเบียดเบียนชีวิต สัตว์อื่นแม้กระทั่งก็เท่ากับเป็นการเบียดเบียนชีวิตตนเองด้วยใช่ไหมคะแล้วก็คือมีศีลอย่างตั้งมั่นนะคะทำให้เราได้เห็นถึงความหลงในอดีตของเราที่เราไม่รู้เราไปหลง เสพสุขลวงมานะคะแล้วก็พอเราลดละเลิกการบริโภคเนื้อสัตว์เนี่ยทำให้เรามีปัญญาเพิ่มขึ้นเห็นกิเลสที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ที่ชัดเจนมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ทำให้เราแล้วก็ยังเป็นแรงเหนี่ยวนำเวลาเราเลิกลดละเลิกการบริโภคเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นแรงเหนี่ยวนำที่ดีให้กับพี่น้องนะคะที่คนที่เขากำลังต่อสู้เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาสามารถที่จะลดละเลิกได้ตามไปด้วยอะค่ะอันนี้ก็คืออานิสงส์นะคะแล้วก็ทำให้เราได้ฟังธรรมได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอานิสงส์ของการที่เราลดละเลิกการบริโภคเนื้อสัตว์ค่ะ
ครับผมนะครับตอนนี้เรายังมีเวลาเหลืออีกประมาณ20นาทีนะครับก่อนที่จะจบรายการนะครับผมตอนนี้ ผมคิดว่าท่านผู้ชมนะครับทั้งในห้อง Zoom YouTube แล้วก็อาจจะใน Facebook นะครับผมอาจจะเห็นแล้วแหละว่าการลดละเลิกการกินเนื้อสัตว์เนี่ยดีอย่างไรผมคิดถึงคำหนึ่งตอนนี้คือผมคิดถึงว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับเราจะเห็นได้ชัดว่า เมื่อรู้แล้วก็สามารถปฏิบัติได้เป็นผู้ตื่นได้จริงเนี่ยเราก็จะได้ความเบิกบานได้ความยินดีนะครับได้ความไม่เดือดเนื้อร้อนใจมาเป็นอานิสงส์ในการปฏิบัตินะครับแต่ ประเด็นที่ผมวันนี้ที่อยากให้พี่น้องจิตอาสาทั้ง4ท่านนะครับได้แบ่งปันไปถึงผู้ชมนะครับผมก็คือว่าตอนนี้เรารู้แล้วแหละว่าชีวิตก่อนและหลังในการเลิกกินเนื้อสัตว์เนี่ยมันต่างกันอย่างไรนะครับอาการลิงคะเนี่ยมันต่างกันอย่างไรแต่ว่า ถ้ามี